รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ชีวิตติดสมาร์ทด้วย MEA Smart Life
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Triple M Magazine on Air ค่ะ รายการของเรามุ่งเน้นนะคะเกาะติดสถานการณ์นะคะเมกะเทรนด์ของโลกค่ะ โดยเฉพาะการมุ่งเน้นความยั่งยืนนะคะนำเสนอทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5 กับดิฉันกิติภาไลลาอินทรผลค่ะ
และในช่วงนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์จากการไฟฟ้านครหลวงมาฝากกันค่ะ การไฟฟ้านครหลวงเปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการทดลองเปรียบเทียบการใช้ไฟฟ้า อัตรา TOU โดยไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับบ้านอยู่อาศัยเพื่อให้ผู้ร่วมเข้าโครงการทราบถึงค่าไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลง หากปรับเปลี่ยนประเภทการใช้ไฟฟ้า เป็นอัตราตามช่วงเวลาการใช้ TOU เมื่อเทียบกับการใช้ไฟฟ้าอัตราปกติที่ใช้ในปัจจุบัน โดยเริ่มเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคม ปี 2568 มีระยะเวลาเปรียบเทียบค่าไฟฟ้า 3 เดือน โดยมีเงื่อนไขดังนี้ 1. เปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท 1 บ้านอยู่อาศัยประเภทย่อย 1.2 อัตราปกติ ปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้าเกินกว่า 150 หน่วยต่อเดือนเท่านั้น 2. ผู้สมัครเข้าร่วมโครงการต้องเป็นเจ้าของเครื่องวัดประเภทบุคคลธรรมดา หรือผู้รับมอบอำนาจจากเจ้าของเครื่องวัดประเภทบุคคลธรรมดา 3. การรับสมัครจะเปิดรับณที่ทำการไฟฟ้านครหลวงทั้ง 18 เขต ในวันและเวลาทำการหรือผ่าน MEA Call Center 1130 จำนวนจำกัด 1,000 สิทธิ์เท่านั้น หรือจนกว่าจะครบสิทธิ์ 4. การแจ้งผลเปรียบเทียบค่าไฟฟ้าอัตรา TOU ให้กับผู้ร่วมโครงการ จะแจ้งผ่านช่องทางอีเมลเท่านั้น 5. ผู้เข้าร่วมโครงการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ แต่หากโครงการสิ้นสุดแล้ว ผู้เข้าร่วมโครงการประสงค์จะเปลี่ยนประเภทการใช้ไฟฟ้าเป็นอัตรา TOU จะต้องเสียค่าใช้จ่ายตามที่ MEA กำหนดต่อไป ผู้สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมและดาวน์โหลดใบสมัครเข้าร่วมโครงการทดลองเปรียบเทียบการใช้ไฟฟ้าอัตรา TOU โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ที่ www.mea.or.th
เริ่มต้นเปิดรายการวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจสำคัญของกรมการปกครองค่ะ วันนี้นำเสนอตอนที่ชื่อว่าพินัยกรรมทำอย่างไรค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
พินัยกรรมคือคำสั่งครั้งสุดท้ายที่แสดงเจตนากำหนดการเผื่อตายในเรื่องทรัพย์สินหรือกิจกรรมต่างๆของผู้ทำพินัยกรรมเพื่อที่จะเกิดผลบังคับตามกฎหมายในเมื่อผู้ทำพินัยกรรมถึงแก่ความตายโดยทำแบบใดแบบหนึ่งที่กฎหมายกำหนดไว้โดยพินัยกรรมมี5รูปแบบดังนี้ 1. พินัยกรรมแบบธรรมดาผู้ทำต้องทำเป็นหนังสือคือการพิมพ์ข้อความพินัยกรรมลงในกระดาษลงวันเดือนปีที่ทำให้ชัดเจนและผู้ทำต้องลงลายมือชื่อต่อหน้าพยานอย่างน้อย2คนพร้อมกันและพยานต้องลงลายมือชื่อรับรองลายมือชื่อผู้ทำพินัยกรรมในขณะทำด้วย 2. พินัยกรรมเขียนเองทั้งฉบับผู้ทำพินัยกรรมต้องเขียนด้วยลายมือของตนเองทั้งฉบับลงวันเดือนปีที่ทำและที่สำคัญต้องลงลายมือชื่อผู้ทำด้วยพินัยกรรมแบบนี้จะมีพยานหรือไม่มีก็ได้ 3. พินัยกรรมทำเป็นเอกสารฝ่ายเมืองเป็นแบบพินัยกรรมที่ต้องอาศัยกระบวนการโดยเฉพาะที่มีเจ้าหน้าที่ของภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้ทำพินัยกรรมต้องไปแจ้งความประสงค์โดยให้ถ้อยคำข้อความของตนแก่นายอำเภอผู้อำนวยการเขตพร้อมพยานอย่างน้อย2คนและจะอ่านข้อความให้ผู้ทำพินัยกรรมและพยานฟังเมื่อเห็นว่าถูกต้องครบถ้วนแล้วผู้ทำพินัยกรรมพร้อมพยานทั้งสองต้องลงลายมือชื่อไว้ต่อจากนั้นเจ้าพนักงานจะลงลายมือชื่อวันเดือนปีที่ทำพร้อมประทับตราตำแหน่ง 4. พินัยกรรมทำเป็นเอกสารลับผู้ทำพินัยกรรมทำพินัยกรรมแล้วปิดผนึกและนำไปแสดงต่อนายอำเภอผู้อำนวยการเขตผู้ทำพินัยกรรมต้องลงลายมือชื่อและพยานอีก2คนและให้ถ้อยคำต่อบุคคลทั้งหมดว่าเป็นพินัยกรรมของตนเจ้าหน้าที่จะบันทึกถ้อยคำลงวันเดือนปีที่ทำพินัยกรรมแสดงไว้บนซองและประทับตาตำแหน่งโดยผู้ทำพินัยกรรมพยานและเจ้าหน้าที่ต้องลงลายมือชื่อไว้หน้าซองตรงที่ปิดผนึก 5. พินัยกรรมทำด้วยวาจาใช้ในกรณีที่บุคคลอยู่ในอันตรายเสี่ยงแก่ความตายและไม่สามารถทำพินัยกรรมแบบอื่นได้และต้องกระทำต่อหน้าพยานอย่างน้อย2คนเมื่อการทำพินัยกรรมด้วยวาจาสิ้นสุดลงพยานต้องแจ้งต่อนายอำเภอผู้อำนวยการเขตให้ทราบถึงข้อความที่ผู้ทำพินัยกรรมได้สั่งไว้ด้วยวาจาวันเดือนปีสถานที่ทำพินัยกรรมและสาเหตุที่ไม่สามารถทำพินัยกรรมแบบอื่นได้โดยเร็วที่สุด การทำพินัยกรรมแบบที่1และแบบที่2ประชาชนสามารถทำได้ด้วยตัวเองส่วนพินัยกรรมแบบที่3-5สามารถยื่นคำร้องณที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตได้ทุกแห่งทั่วประเทศสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center 1548 ในวันและเวลาราชการ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ศาสตราจารย์ดรเจต โทนวนิก ประธานกรรมการบริหารความเสี่ยง และควบคุมภายใน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน PEA GRC Day 2025 โดยมีร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์ ประธานกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืน นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผู้บริหารและพนักงานร่วมพิธี PEA GRC Day 2025 จัดขึ้นภายใต้แนวคิด สร้างพลังความยั่งยืนด้วยระบบ GRC เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และบุคลากรในการขับเคลื่อนองค์กร ภายใต้หลักการ GRC โดยมีกิจกรรมประกาศเจตจำนงป้องกัน และปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ประกาศเจตนารมณ์สุจริตโปร่งใส มหาดไทยใสสะอาด 2568 และงดรับงดให้ของขวัญของกำนันทุกชนิด โดยภายในงานมีพิธีมอบรางวัลและเกียรติบัตร GRC Excellence Award 2567 เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติหน่วยงานที่มีผลงานโดดเด่นในรอบปี 2567 ที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีการบรรยายพิเศษ โดยวิทยากรพิเศษ ดร.จตุพลชมพูนิช วิทยากรนักผู้สร้างแรงบันดาลใจ ในหัวข้อ วิธีสร้างพลังชีวิตไร้ขีดจำกัด เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้บริหารและพนักงาน PEA ร่วมกันขับเคลื่อนองค์กร ให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป
ถ้าเรายังไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเราจึงเริ่มแล้วตอนนี้ โดยการมีส่วนร่วมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อโลกที่น่าอยู่ของทุกคน พลังงานอัจฉริยะเพื่อสังคมไร้คาร์บอน PEA
MEA Smart Life แอปเดียวจบครบทุกเรื่องไฟฟ้า สะดวก smart ง่ายๆ จนต้องยิ้มออกมา ใช้มือถือแจ้งไฟฟ้าขัดข้อง เพียง 2 คลิก smart ตามติดสถานะงานบริการ เช็คเปรียบเทียบค่าไฟฟ้าปีที่ผ่านมา smart จ่ายได้ง่ายๆ ผ่าน MEA Smart Life ชีวิตติด smart ด้วย MEA Smart Life จากการไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
สนับสนุนโดยชีวิตติดสมาร์ทด้วย MEA Smart Life
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเกาะติดในเรื่องของนะคะการสัมมนาวิชาการของนักศึกษาวปอ รุ่นที่ 67 ค่ะ
ในหัวข้อการปราบปรามอาชญากรรมตามแนวชายแดนตามนโยบาย 3S Seal Stop Save ของรัฐบาล
รายละเอียดเรื่องนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวไปติดตามชมกันค่ะ
พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวปอรุ่นที่ 67 เดินทางศึกษาดูงานภารกิจและภูมิประเทศภาคเหนือ ณ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกันนี้ยังได้เข้าร่วมเสวนาในหัวข้อ การปราบปรามอาชญากรรมตามแนวชายแดน ตามนโยบาย 3S Seal Stop Safe ของรัฐบาล ซึ่งเป็นภารกิจและการปฏิบัติหน้าที่การสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe ผนึกกำลัง 51 อำเภอชายแดน ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล Seal พื้นที่ชายแดน Stop วงจรยาเสพติด Safe สร้างพื้นที่ปลอดภัยอีกด้วย
นักศึกษาวปอเราเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยก็มีบทบาทหน้าที่นะคะที่เกี่ยวข้องกับในหลาย field งานนะคะแล้วก็พี่หมูนี่นะคะต้องบอกว่าด้านเอเชียตะวันออกนะคะก็เพราะว่าเรื่องนี้แน่นอนนะคะมันจะเกี่ยวข้องกับหลายชาติทั้งเมียนมาแล้วก็เราจะเห็นบทบาทจีนด้วยแต่ว่ามันก็เกิดคำถามนะที่มาที่ไปแล้วก็ที่สำคัญคือบทบาทจีนที่เข้ามาในกรณีนี้ด้วยเนี่ยมันเป็นในลักษณะไหนนะ
ที่มาที่ไปความร่วมมือไทยจีนจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้นะคะความร่วมมือในการจะปราบปรามหรือจะช่วยเหลือคนไทยก็ตามแต่เนี่ยมันเริ่มต้นจากไทยก่อนไทยเป็นคน initiate แปลว่าไทยเนี่ยเริ่มต้นคุยกับจีนเนี่ยมาพักใหญ่แล้วในส่วนของจีนเนี่ยเขาก็มีพื้นที่ติดชายแดนกับเมียนมาเช่นกันดังนั้นเนี่ยเขาก็ทำในส่วนของเขาแต่เขาเนี่ยก็กังวลแล้วก็ดูอยู่ห่างๆกับประเทศไทยเหมือนกันและไทยเองเนี่ยเราก็ตระหนักรู้ว่าปัญหาเรื่อง call center มันทำให้คนไทยเนี่ยรวมถึงคนต่างชาติอื่นๆเนี่ยเดือดร้อนในฐานะที่ประเทศไทยเนี่ยเราเป็นทางผ่านดังนั้นเนี่ยไทยเนี่ยตระหนักดีว่าเราจะต้องร่วมมือกับหลายๆฝ่ายในการแก้ไขปัญหานี้ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็มีการพูดคุยกันตั้งแต่สมัยท่านนายกเศรษฐามาแล้วแล้วก็ร่วมมือกันแลกเปลี่ยนข่าวสารเหตุที่ต้องกล่าวถึงอันนี้ก็เพราะว่ามันคือต้นแบบที่ต่อมาเกิดขึ้นนะคะคือในปฏิบัติการที่เราช่วยเหลือคนจีนออกมาจากเมียวดีรอบแรกก็คือตอนต้นปี 67 ที่ผ่านมาแล้วก็เลยกลายเป็นต้นแบบของณขณะนี้ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นณขณะนี้เกิดจากการที่รัฐบาลไทยตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหาด้วยนโยบาย3ตัดนี่เอง
จังหวัดเชียงใหม่เรามีพื้นที่ที่สอดคล้องกับนโยบาย Safe Stop and Seal โดยเฉพาะการเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน โดยกลุ่มพี่น้องชาวบ้านที่เป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เรามีหมู่บ้านที่อยู่ติดชายแดนอยู่ทั้งหมด 33 หมู่บ้าน แต่เรามีหมู่บ้านที่อยู่ทั้ง 5 อำเภอเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเป้าหมายที่มีความละเอียดอ่อนในการเจาะในการดึงเขาให้มาเป็นพวกเราได้อีก 364 หมู่บ้าน นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่มอบหมายนะครับ ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการป้องกันนะครับ การจัดตั้งกลุ่ม กองกำลังที่จะช่วยเหลือพี่น้องทหารพี่น้องตำรวจที่อยู่บริเวณชายแดนในการ save หมู่บ้านที่อยู่เป็นพื้นที่ตอนล่างเป็นพื้นที่ตอนในเนี่ยเป้าหมายเราไม่คิดแค่ 33 หมู่บ้าน เราจะเอาทั้งหมด 364 หมู่บ้าน ซึ่งท่านนายอำเภอทั้ง 5 อำเภอก็ได้เข้าไปร่วมประชุมและรับนโยบายจากท่านนายกที่ทำเนียบรัฐบาลมาด้วยเมื่อวันที่ 30 มกราคม จังหวัดเชียงใหม่เราจะทำเรื่องนี้ให้เต็มที่ครับ
เนื่องจากว่ากำลังเราไป seal ชายแดนอยู่แล้วเนี่ยซึ่งวาดภาพรวมๆนะครับ 3S Seal Stop Safe เนี่ยก็คือเหมือนกับเราเอาโล่ท่านนายกเนี่ยเอาโล่ไปปักขอบประเทศตั้งแต่ซ้ายสุดคือกาญจนบุรีนะครับไล่ขึ้นมาตากแม่ฮ่องสอนอ้อมมาเชียงใหม่เชียงรายน่านพิษณุโลกแล้วก็ต่อไปที่ทัพภาค2อีสานนะครับหนองคายนครพนมไปจนถึงอุบลราชธานีกันข้าศึกเข้ามาข้าศึกที่เป็นยาเสพติดซึ่งในส่วนกำลังของทหารเราเนี่ยเราแบ่งแนวในการป้องกันยาเสพติดเรียกง่ายๆนะครับว่าเป็น3แนวแนวที่1ก็คือแนวขอบชายแดนแนวที่2ก็คือแนวอำเภอชายแดนแต่ว่าหลังแนวของแนวที่1ออกมาซึ่งจะเป็นอำเภอที่ต่อเนื่องกับอำเภอตอนในอันนี้เราถือว่าเป็นแนวที่2แต่ถ้ามันหลุดจากแนวที่2ไปหลุดจากอำเภอชายแดนเข้าไปคราวนี้จะเข้าสู่อำเภอตอนในจังหวัดตอนในไปจนถึงกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยถือว่าเป็นแนวที่3ก็มีตำรวจภูธรมีอะไรต่างๆบชปสอะไรต่างๆถ้ามองแบบง่ายๆเลยนะครับยาเสพติดเป็นเรื่องของ demand กับ supply คือ supply เนี่ยคือการผลิตเนี่ยมันอยู่นอกประเทศเพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่องของการ seal stop เนี่ย ทหารเรากองกำลังป้องกันชายแดนเราป้องกันการนำเข้ากับป้องกันการเอาสารตั้งต้นออกขณะเดียวกันตำรวจนะครับจะช่วยเราในเรื่องของการ stop ก็คือตัดวงจรการค้าของภายในของเราพยายามสืบสวนจับกุมพวกผู้ค้าอะไรต่างๆแล้วก็ส่วนฝ่ายปกครองเนี่ยก็คือ safe ก็คือทำชุมชนให้มาช่วยเราในการแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชนเพราะนั้น Seal Stop Safe เนี่ยมันจะประสานสอดคล้องกันโดยมีรบยส35เนี่ยเป็นคนที่เหมือนผู้จัดการทีมนะครับเพราะว่าต้องเอาทหารเอาตำรวจเอาฝ่ายปกครองมาวางแผนร่วมกันเนี่ยภาพมันเป็นอย่างนี้นะครับ
การเสวนาในวันนี้ทำให้เราได้ทราบถึงแนวทางแล้วก็อุปสรรคข้อขัดข้องในการที่จะแก้ไขปัญหา เนื่องจากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความซับซ้อน แล้วก็เกี่ยวโยงกับปัจจัยต่างๆ หลายด้านทั้งในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อธิปไตยของชาติตามแนวชายแดน วิถีชีวิตชุมชนในท้องถิ่นบริเวณแนวชายแดน รวมทั้งในเรื่องของข้อกฎหมายในประเทศและข้อกฎหมายระหว่างประเทศด้วย
ในวันนี้เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญ จากในพื้นที่ที่มีข้อมูลต่างๆมาให้ข้อมูลกับทางเราซึ่งทางนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรก็จะสามารถนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปบูรณาการกับข้อมูลที่เรามีอยู่เพื่อที่จะหาแนวทางในการนำเสนอหนทางในการแก้ปัญหา ต่อไปครับ
นายประสิทธิ์จันประสิทธิ์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีรื้อถอนสายและอุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้าของ PEA ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายพร้อมปล่อยขบวนรถออกไปรื้อถอนสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งานและไม่ได้รับอนุญาตบริเวณถนนสุขุมวิทจากหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบ้านฉางถึงหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองโดย PEA ดำเนินตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ต้องการให้รื้อถอนสายและอุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้าของ PEA ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายโดย PEA มีแนวทางในการดำเนินการกับผู้ละเมิดพาดสายสื่อสารโดยไม่ถูกต้องเมื่อตรวจพบผู้ละเมิดจะดำเนินการแจ้งความไว้เป็นหลักฐานและแจ้งผู้ละเมิดให้ดำเนินการขออนุญาตหรือรื้อถอนสายออกจากเสาไฟฟ้าของ PEA หากไม่ดำเนินการ PEA จะดำเนินการรื้อถอนสายสื่อสารออกและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
วันนี้เรามาจัดระเบียบสายสื่อสารที่บ้านฉางวันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราเห็นว่ามันเยอะคือสายที่ไม่ได้ใช้งาน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสายที่ไม่ได้ขออนุญาตให้ถูกต้อง ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่จะให้เร่งรัดการจัดสายสื่อสาร การดำเนินการสายสื่อสารที่ไม่ได้ขออันนี้เราก็ทำไปพร้อมกันทีเดียวกันเลย บ้านฉางเนี่ยมันเป็นเมืองอุตสาหกรรมด้วย แล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย ก็เกิดภาพลักษณ์ที่ดีและที่สำคัญคือเรื่องของความปลอดภัยคนที่สัญจรไปมา สายพวกนี้มันมีโอกาสที่จะตกลงมา เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการมันให้เรียบร้อยให้สวยงาม และก็ให้เกิดความปลอดภัยนั่นเองครับ
MEA Smart Life แอปเดียวจบครบทุกเรื่องไฟฟ้า สะดวก smart ง่ายๆ จนต้องยิ้มออกมา ใช้มือถือแจ้งไฟฟ้าขัดข้อง เพียง 2 คลิก smart ตามติดสถานะงานบริการ เช็คเปรียบเทียบค่าไฟฟ้าปีที่ผ่านมา smart จ่ายได้ง่ายๆ ผ่าน MEA Smart Life ชีวิตติด smart ด้วย MEA Smart Life จากการไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine Onair ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องของชีวิตดีๆวิถีพอเพียงค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ ไปพูดคุยกับคุณสิริยากร สวัสดิ์สุรเดชนะคะ เป็นอดีตพนักงานประจำที่ตัดสินใจลาออกนะคะ จากการทำงานมาทำพื้นที่เกษตรที่บ้านนะคะ แต่เป็นเกษตรผสมผสานในพื้นที่ 9 ไร่นะคะ มีการปลูกพืชที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนตามฤดูกาลแล้วก็สร้างรายได้สร้างมูลค่าเพิ่มจนทำให้ชีวิตของเธอนั้นมีความสุขแล้วก็มีรายได้ด้วย ไปชมกันเลยค่ะ
คือเริ่มต้นทำงานประจำเนาะแล้วก็ ไปเช้าเย็นกลับด้วยเช้าก็ต้องวิถีทำงานนะคะเช้าก็ต้องไปแต่เช้าเย็นก็กลับอันนี้นะคะแต่วันหนึ่งแม่ล้มเจ็บลงตั้งแต่อายุ57พี่อุ้มก็ต้องดูแลหนักขึ้นในเรื่องของทั้งพ่อและแม่เนาะคุณแม่ก็เริ่มเป็นอัลไซเมอร์ติดเตียงนะคะคุณแม่เนี่ยบ่นตั้งแต่เล็กเลยว่าคุณแม่อยากมีสวนแต่คุณพ่อเนี่ยทำนาก็ไม่มีกำลังที่จะขุดมันหรือต่อยอดในเรื่องของเงินทุนนะคะพ่อก็ทำสวนเล็กๆก็คือสวนผลไม้ให้แม่ก็คือมะม่วงเริ่มต้นวันหนึ่งเราต้องกลับมาดูแลท่านก็เลยกลับมาพลิกแผ่นดินตรงนี้ค่ะมาขุดเป็นสวนแล้วก็มีบ่อปลาพี่อุ้มก็เริ่มจากละมุดซึ่งเป็นการดูแลง่ายค่ะมะนาวจะดูแลยากหน่อยแต่มันออกทั้งปีนะคะก็มีขนุนอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ทำให้เราอะค่ะได้ผลผลิตทุกเดือนเลยพอ3ปีผ่านมาพี่อุ้มก็เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วอะค่ะ แถวนี้ค่ะส่วนมากจะเป็นหมู่บ้านซึ่งเขามาจากที่อื่นนะคะคนกรุงเทพมั่งคนต่างจังหวัดมั่ง ซึ่งเราได้เปรียบตรงนี้ว่าเขาชอบผลไม้สวนชอบผักสวนเราก็จะใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์เช่นเรามี add ไลน์เขาตอนแรกเราเริ่มจากการแบ่งปันก่อนนะคะเราก็แจกเขาไปทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเยอะต่อไปเราก็ค่อยขายเราก็มองว่าเราต้องลงทุนนะคะเราก็เริ่มจากการขายแต่ขายไม่แพงนะคะเพื่อให้เขาได้ลองกินในสิ่งที่มันมีประโยชน์แล้วก็มันก็สดจริงๆอะค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีในเรื่องของพื้นที่สปก.นะคะเจ้าหน้าที่จังหวัดอะค่ะได้มาทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้อะค่ะพี่อุ้มก็จะมีการเพาะเห็ดมีการเลี้ยงปลามีการเลี้ยงเป็ดหรือห่านแล้วก็อาจจะต่อยอดอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำมากเลยก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เด็กนักเรียนนะคะได้มาศึกษาในพื้นที่จริงแล้วก็ปลอดภัยอะค่ะ คนที่อยากจะทำเกษตรแล้วยังไม่มีที่หรือตัวเองคิดว่าจะทำได้หรอมันยากนะเพราะว่าที่อย่างอุ้มมีเยอะเริ่มจากการปลูกในกระถางก่อนก็ได้นะคะเพื่อจะให้เรารู้จักดูแลเขาหรือไม่ก็มาหาอุ้มนะคะที่สวนอุ้มยินดีค่ะอยากให้ทุกคนได้ลองค่ะว่าชีวิตเกษตรพอเพียงของพ่อหลวงน่ะมันส่งผลคุณภาพชีวิตให้เราต่อยอดได้ยังไงเราต้องมีกินมีใช้ค่ะแล้วเราก็จะมีแบ่งปันแล้วก็ความสุขค่ะ
นายประสิทธิ์จันทร์ประสิทธิ์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครองอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมรองผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกและผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ลงนามบันทึกความร่วมมือในการศึกษาวิเคราะห์แนวทางการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกพร้อมทั้งการพัฒนาเทคโนโลยีแพลตฟอร์มในการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้เพื่อศึกษาวิเคราะห์แนวทางการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกพร้อมทั้งการพัฒนาเทคโนโลยีแพลตฟอร์มในการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 โดย PEA มุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนองค์กรสู่เป้าหมายในปี 2037 รวมถึงการพัฒนาแพลตฟอร์ม Carbon Form เพื่อประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรให้บรรลุเป้าหมายด้านความยั่งยืนได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมมือ 4 หน่วยงานจัดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2568 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารโดยมีพลเอกธงชัยรอดย้อยเสนาธิการทหารบกเป็นประธานในพิธีมีนายเกรียงศักดิ์เครือศรีผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมด้วยผู้แทนจาก 4 หน่วยงานร่วมในพิธีณกองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพมหานครโดย PEA ได้ร่วมสนับสนุนโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งมาตั้งแต่ปี 2542 โดยดำเนินการยกเว้นค่าไฟฟ้าณจุดจ่ายน้ำถาวรจุดจ่ายน้ำชั่วคราวและค่าธรรมเนียมต่างๆที่เกี่ยวกับการขอใช้ไฟฟ้าที่เข้าหลักเกณฑ์จำนวน 1,032 จุดคิดเป็นหน่วยการใช้ไฟฟ้ามากกว่า 1 ล้านหน่วยมูลค่ามากกว่า 9 ล้านบาทรวมทั้งสนับสนุนด้านบุคลากรยานพาหนะบรรทุกน้ำถังบรรจุน้ำและน้ำดื่มเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารได้มีน้ำไว้ใช้ในการดำรงชีวิตเพื่ออุปโภคบริโภคอย่างพอเพียงตลอดทั้งปี
เอาละค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกับกิติภาไลลาอินทรผลได้ใหม่กับ Triple M Magazine on Air สัปดาห์หน้าทางททบ 5 13:35 น.ถึง 14 น.สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ